ป้าเธอบักหลาย่างได้แล้วลูก
สบายดีป้าลุง
ย่างได้แล้ว
อยาก <laughs> อยากนะ
โอ้อันย่างโซ่ย่าง
สบายดีป้าลุง
โอ
อยาก้ลูกอยากรู้เตะ
ย่างมาดูติ้วสิเบิ่งนี่โอ
แบบนี้แหละ
้ ผู้งามเถอะเฮ้ย
<laughs>
ใจ ใจเอ้ย
เอาอย่างไอ้อีมาลินนะ ไอ้อีไปลินเรือนเฮา
แม่มันจำแนว
เอามาเดืองซะ
ให้อีไปลินอยู่เรือนเฮา
มันจำแนว
เร็ว
มันจำแนว
เอา เอออย่าตีอ้ายลูกอ้ายเจ็บอ้ายเจ็บ
ไปลินอยู่เรือนเฮา
มันจำแนว
ให้ติ้วถ่ายคลิปซะก่อนจากเมื่อ โอ้ยอยากไปกินนั่นชาบูอีกเด้ชวนไปบุ่มไปหมกไปแม่ไว้ ไปบุ่มไปหมกเปล่าสิไปกินชาบูสิ
ซิวซิวมันแสบบ่
แซ่บแล้วเนาะ
เบิ่งเนี่ย
ไปมื้อน่ะแม่อาเต้เพิ่นพาไปกินชาบูพี่น้องเพิ่นเลี้ยงชาบูมื้อน่ะ กินก็หลายเติบอยู่ดอกพี่น้องหักอิ่มไวเนาะ
มาเตะมันบ่อ้าวบักกูได้บักกูได้
ของกินก็หลากหลายอย่างขนาดพี่น้อง
กูเด้งขาเตะตายเลย
ย่างแบบสนใจ
ไม่บ่สนใจบักหมูเด้งแล่นมาเด้
ไผอยู่เทิงเฮือนหาแม่บ่แม่อยู่สวนบ่
เอองัวกินหมากเชอรี่เราจนเบิดเลยเรียกแต่ต่อ
เบิดเลย
เออบ่ได้เบิดไปไหน เรียกแต่ต่อ เราหาใหม่มาต่อเบี้ยแล้วนะ
พังทลาย
มันลืมบ้า
พักแต่มันเหยียบมูลเบิด
เว้าแท้เด้
มันบ้าข้าง
อ้าวว้าวแท้
ไอ้งูแดง
บ่ได้กี่ตัวบ่เสือไปเบิ่งอ่ะไปถามอีแม่น่ะ ท่านบ่เสือน่ะอ่ะไปเห็นนูเต้มันหัวใหญ่บ่
ปะหามไปเบิ่งปะ
ไปเต้บ่ไปเบิ่งบ่
ไปเบิ่งสวนบ่
ไปไป
คอยย่างลูกคอยย่าง
ไปค่อยๆย่างพาไปใส่
โอ้ย
ผู้ใหญ่เต้เอ้ย พาไปใส่
ย่างดีๆจังหน่อยลบย่างดีๆอย่าเฮ็ดกังฟูแพนด้าปานนั้น
กังฟูแพนด้า
อ่ะย่างไว้โอ้ยบ่ฮอดใช้น้ำหมูดอกไปปะมันละกู
ไปปะ อย่าวางกังฟูแพนด้าตกเด้อมีแพนด้าเอ้ย หมูเด้งมาพี่หมูเด้ง
โอ้ยโอ้ย
คือเป็นฟังพูดเป็นเอ้ย เพนด้า
เต้
กังฟูเพนด้า
เต้และเป็นหมูเด้ง มอยหมูเด้ง หมูเด้ง ไปไว
ย่างแบบสนใจ
ไปเบิ่งมาก่อนมาเซรีน่ะงัวกินจนเบิดเลยมาเซรีผู้ใหญ่พานเต้น่ะ
ย่างอีย่าง
มันสิย่างเร็วไปซั่น
อยู่หน้าไผ
นี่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 ใกล้ๆนี่
โอ้ยหามเอ้ยกูมุนมัดนะมึงเด้
มันมีหนอนเด้เฮ็ดจังได
ลูกอยู่ผู้เดียวบ่เป็นหยังดอกห้ามบ่เข้านี่เด้อหาเด้อ เออ ข้างใส่ไฟโลดนั่งแล้ว แล้วก็ซบใส่ไฟ จกข้าวเย็นข้าวรวยใส่ แล้วก็อัดอึบเมี้ยนแล้วเรียบร้อย ฮะ ข้าวเย็นบ่อุ่นก็ซ่างเด้อเฮ้ย
แม่ช่วยว่าแม่ไปจ่ายให้ว่า
พู้น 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 ทางลง โอ้ย มุนมัดบักเต้ย่างเด้ ผัดอ้วนๆ ผมเฮ็ดอำอะอำอะอยู่ หำ เฮ้ย บ่ได้มึงสิย่างฮอดบ่หำ
ย่างเร็วๆ แบบนี้ หมูเด้งมา มาเนี่ย หมูเด้ง หมูเด้ง นี่กังฟูแพนด้าได้เว้ย หมูเด้ง แม่ หมูเด้ง อยากเป็นกังฟูแพนด้ากูอะ
ตายอีแม่ สมาเป็นแนวนั้นอันนั้นน่ะ ไผไปไสจังว่าบ่เห็น
กูก็อยู่เฮือนนั่นแหล้ว กูก็ได้ ไผสิจักว่ามันสิ
นี่มาฟังแม่นี่แม่
ตาย
หัวตัวเอานำแม่กะบุกนะ แซงมันแซง
นี่ ปุ๊ เรียกกะตอนี่ นี่
โอ้ย หมากสาลีกำลังงาม
เบิ่งแน่นี่นะ ตะกี้ใบบักใหญ่ๆ หนึ่งแม่ แม่ซุยนี่นะพี่
โอ้ย กูดเบิด มันกะตะ มันสิตายอยู่บ่อันนี้นะ เดี๋ยวมันมาใส่พุ่นเนี่ย พร้อมกินแล้วมันกะขี้ใส่น่ะนี่ อิหยังจนเบิดบ่แม่อันนี้นะ มันเข้าในใสบ่
นี่หัวมันดุดในนี่ นี่
ป๊าดโธ่
มันดุดในพื้นนี่ บ่ได้เต้งมันนี่
เฉพาะอีพ่อเพิ่นจะเว้าให้หน้าเละซิมเละมอยู่ อีไปเบิ่งเอาน้องแน่ ป๊าด แถวมันงามโลเบิดเลยบ่อันนี้น่ะ โอ้ย พ่อใหญ่พามเอ้ย ตัวมันงาม มันถอดกินก็มี กัดอันนี้ก็มี โอ้ย พอดีเบิดไห้เลยแม่เอ้ย เบิดไห้เลย เบิดไห้ อื้อ ยังดำเบี้ย ว่าคือมาหืนงัวตัวนี้แท้บ่ มันมันบ่ มันบ่มันสิขายมันซะ มันคือสวดลวดกระดักกระดอแท้ มักสาลีเหลืองเฮาได้นี่เนาะ บ่ได้สแต็กหยังดอก ขอเว้าบ่สุภาพพี่น้อง หันเราไปซื้ออันแพมเพิร์สให้อันอีนางพี่น้องเอ้ย กำลังมานี่ ขออนุญาตว่าบ่สุภาพพี่น้อง บ่ได้สแต็กงานนี่ เบิดเท่านี้ บ่ได้กินได้หยำดอก สมาควงกระดักกระดอแท้
บ่ได้สแต็กบ่
บ่ได้สแต็กฮะ
งัวมาดักกิน
เออ
งัวมาดักกิน งัวเตะบ่ คือสางใกล้ๆ ของงัวแท้ งัวบักคำบ่มี
เฮ็ด ไอ้ใจเฮ็ดเองบ่
แล้วกันเบิดเป็นไห้พี่น้องเอ้ย บ่ได้กินดอก ม่วนมันยาวกันเบิดแหละ คันบ่เอาปุ๋ยมาเร่ง
พามนี่
เร่งก็จักสิขึ้นหรือบ่ ตัวถอดยอดไปก็ถอดแหละ
บ่มีตังค์นั่น
บ่ได้กินดอก จุได้เฮาคืนน่าจะไปลกถิ่มซะ
งัวได้เหยียบนะ
ลกกุ่นๆ ถิ่ม อารมณ์มันโมโห ยังเหลือแต่ม่วนน้อยที่มันบ่มาเล็มอีกเนาะ อันนี้ก็ดี
แล้วนี่นะมันเหยียบเบิดผักอะ
แม่เฮาเสียดายเด้แม่เอ้ย มีแต่ยอดงามๆ
เส
เออ มึงมาแกล้งใส่กูนี่แล้ว
ไล่ออกบอกว่าเหยียบผักค่ะ หยิกลง พอมึงไปไล่ ไล่ออกมาปล่อย
อี
ขาเริ่มสิสั่น มันเป็นหยังก่อนเถอะ
ลองเหยียบน้ำผักแล้วลูก พี่ พี่ ให้มา ผู้ไปนั่งอยู่ข้างหน้า ผู้ไป ผู้ไปนั่ง ผู้ไปทางเนินข้างหน้า ผู้ไป ไป ไปทางเนินข้างหน้าผู้
ไป ไป ผู้ แม่ใหญ่เอ้ย เบิ่งอาเต้นี่เบิ่ง ผู้ ย่างโกงโกะโกงโกะอยู่
โกะแล้วมันบ่ทันแข็งแฮง ไปเหยียบกระดูกขูกขิกแล้วมันก็อยากล้ม
กะโหลก
ฮะ
เลือดหมากกะโหลกท่วมใส่ฝุ่นซะ
เบิดหมากกะโหลง
ท่วมมาสิได้กินแล้ว
หมากกะโหลงนี่คือท่อแล้วแม่นบ่บัดนี้
หมากกะโหลงดากลง พาออกก่อน
อันนี้นี่เอาดากไปจ้ำใส่ข้างหน้านี่ ย่าง ย่างให้ได้ มันจะบ่เจ็บนะ มันค่อยย่างไป เออ นี่เอาก้นไปเท้าใส่ข้างหน้าดิ
เท้าใส่ข้างหน้า
เออ เอา นั่งโลด บ่มีหยังดอก ค้างไว้แต่เฮิงเลยนี่ บ่มีขี้เป็ดขี้ไก่
ไอแพด
ไอแพดให้มันแน่
เอาโทรศัพท์ ไอแพดกระแตก
ผู้ เมื่อยบ่
ไม่อยากออกสวนนี่แหละ พามาเผื่อหยังกะฮู้
พามาเบิ่ง
ซา
เผื่อหยังมาเบิ่งบักสาลีงัวกินบ่เห็นติ ไผไปไถมานำ คือบ่นั่งอยู่พุ้น
เต้ คือบ่ไปเบิ่งต้นกล้วยนี่
ไปเบิ่งเฮ็ดหยัง
ต้นกล้วยเต้นะ เพิ่นสิอยากเบิ่ง ต้นกล้วยเต้ ต้นกล้วยสิว นี่ต้นกล้วย
เอาปุ๋ยมาใส่แม่เอ้ย คันมันสิได้ใหญ่ขึ้น คันม่วนนี่ นี่ไข่อยู่นี่ ม่วนนี่มีแต่บักสาลีขาวเบิดอันนี้นะ ก็เพื่อสิใหญ่อีก เบี้ยมันก็บ่ได้ใหญ่คือตัวนั้นได้ อันนั้นบักสาลีเหลืองอะนะ เด้ปรับใส่ฝุ่นมันก็สิชัดอยู่
มันมีบ่
เพิ่นน่ะ อีพ่อเว้าหน้าเละๆ เพิ่นน่ะแม่ กินเบิดแล้วเพิ่นน่ะ หมากสาลีเพิ่นน่ะ อุ้ย บ่ไหวเด้อแนวนี้ เบิดคักเบิดแน่ กัดไปเลย เหลือด้ามต้นบ่เบิด กำลังเซยส้มพี่น้องเอ้ย กำลังเซยส้ม แต่สุดท้ายสุดซ้ำ เหี่ยวโลด อยากเหี่ยวก็เหี่ยว หาละเหี่ยว เอ้า แหละนี่ บ่ละบัดเอาให้นี่ ให้นี่ได้กินอยู่ดอก
เอาขึ้น เอาขึ้น มันอยากขึ้นเฮือนน่ะ มันค่ำนะลูก มื้ออื่นก่อน
อย่างงี่เง่า อย่างงี่เง่า ติ้ว ติ้วตีได้ อย่างงี่เง่า <laughs> มันฮ้องหาแม่มัน เอาแม่มันมาขู่ละ โอ้ย ติ้วสิย่างไปผู้ใดบาดนี้
เขาขานอยู่บ่ มีแต่ให้
ไปเบิ่งดูหาหมากสาลีน่ะ ให้รูปนะ บ่ได้กินหยังดอก
โอ้ย หัวมันหม่นๆ มันก็ดึก
หัวมันหม่นด้วยนะ
กัดเบิดเลยบ่
กะเบิดเลย จะกะเบิ่งเนี่ย กว่ากระดูกกุนดุนอยู่
นี่เลยต่อ
น่ะ
งามๆ นะ ท่วมฮักกะใส่ฝุ่น
แก่ตัวขาวนะ มื้ออื่นปลูกใหม่
ต่อมันน่ะแหละ เอาฝุ่นปุ๋ยใส่บ่ขึ้นบ่
นี่ น้องผ้าปากคอนี่ น้องผ้าปากคอนี่
น่ะ โอ้ย ไอ้ความอยากให้หมู่อุ้มนี่ ใจเอาก่อนนะ
เอาได้ไหนสิไป
มันโตจมอย่าไปอุ้มมัน
ใจไปแล้วพุ้นน่ะพุ้น
หดยังบ่แล้วบ่
ยังสองไฮ่
นี่ มาหาน้องผ้าปากคอไว้ อาเต้ ยุก
หาโพดอาตวัดใจ
ไอ้ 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 อย่า
ฮะ
ไอ้ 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 อย่าพัก
ยังก็ เออ หิ้วกับหาบก็เดี๋ยวดึงขึ้นให้น้องแน่ ส่งนั่นจนเหยียบไปตะสะตะสะ เห็นอยู่บ่
เห็นนะ
อย่าให้น้องลงตะกร้าเลย ลงน้ำพักเด้อ งัวก็เหยียบก็งัวแหละ
จักปีอะไรอีไม่ได้หลินน้ำเฮา
งัว
ดึงขึ้นแน่ทางหน้านะ
2-3 เดือนนี่แล้วเฮ้ย
เบิ่ง
สิเป็นปีไส
เออ
อีก็บอกมาหลินน้ำเฮา
โอ้ย อ้ายก็มีเวียกลูก อ้ายปลูกบักโม่บักโต้ยางได้ก็ไปบึงตัวกู
หาม หามน้องลงน้ำ
ไปไปไป
ไปคอยลูกเต้ ลูกผู้ออกผู้ ย่านอย่างเดียวนี่
มาจับมัน มาจับมัน จับมันออก มันย่าน
นำน้องเด้อหาอี บ่อีก็หาอีกี่บ่ทันแล้วดูแม่ ນຳນ້ອງເດີ້ ນຳນ້ອງ. ໂອ້ຍ ກູລະເມື່ອຍ ເມື່ອຍນຳແຕ່ລະຄົນ. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບນີ້ກໍເວົ້າບໍ່ສຸພາບໄປຫຼາຍຄວາມເຕີບ.
ເລັວໆເດີ້.
ໂອເຄ ຕົກລົງ ໄປລູກ. ເວົ້າບໍ່ສຸພາບໄປຫຼາຍຄວາມຫຼາຍຄຳເຕີບ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍໂທດຂໍອະໄພ ທັງບໍ່ໄດ້ຊິແຕກ ບໍ່ໄດ້ແດກຕັບກໍປານນີ້. ຂໍໂທດ ຂໍໂທດຫຼາຍໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈັກບໍ່ໄດ້ຊິແຕກຊິຕຳເຂົ້າໄປ ຫຍອງນີ້ເຂົ້າໄປ ຍ່າງອ້ວນເອີຍ.
ອີໄປຫຼິ້ນນຳ.
ຢ່າເວົ້າບໍ່ຮູ້ເລື່ອງຫຼາຍ ຍ່າງດີໆແນ່ນາ ດຽວນີ້ຄ່ອຍຍ່າງດີໆແນ່. ນັ້ນແຫຼະ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ໄປໃສນຳໝູ່ນະ ມັນເປັນຈັ່ງຊີ້ແຫຼະ ເห็ນບໍ່ ຈັກຈຸບຈັກຈຸບຢູ່.
ຢາກໃຫ້ອີໄປຫຼິ້ນນຳ.
ມື້ອື່ນໃຫ້ອີໄປຫຼິ້ນນຳແຕ່ເຊົ້າ ມັນຄ່ຳແຫຼະ. ໂອ້ຍ ຕາຍແລ້ວລູກກູ ໄປໄດ້ແລ້ວ ໄວຢູ່. ໄປລູກໄປ ພາມາແຕ່ເຫິງລະ ບໍ່ຄຳ ພາມາແຕ່ເຫິງລະ ມາເຕະ ກູຊິລົ້ມ ພາມາແຕ່ເຫິງລະລູກ. ງາມໆ ຄົນຮູ້ ໂອ້ຍ ເກັ່ງຄືຫຍັງອາເຕ້. ໂອ້ຍ ສຸດຍອດເລີຍ ອາເຕ້ຊິຍ່າງເອງນະ. ໂອ້ຍ ລູກຫຼ້າຄືເກັ່ງແທ້ພຸ້ນ. ໂອ້ ກູ ລູກກູ ໂອ້ຍ ເກັ່ງອີ່ຫຼີຜູ້ ບັກຫຳມັນເກັ່ງສຸດຍອດເລີຍ. ໂອ້ ຈັ່ງໃດມັນກໍໄປແລ່ນເຕະບານ ບັກຫຳສັດແລະດອກປີກໄກ່ນະ. ສັດແລະປີກໄກ່ຊື້ມານະ.
ສັດອີຫຍັງ?
ຄັກຢູ່ ໂຕຊື້ເອົາໃນຫ້າງກັບແມ່ບຸ້ມຫັ້ນນະ. ຄັກຢູ່ບັກຫຳສັດ. ຄັກຢູ່ ບັກຫຳໄດ້ສັດແຫຼະ.
ສັດຫຍັງ?
ເອົາ ໂຕຊື້ມາແຕ່ຫ້າງຫັ້ນ ໂຕເປັນວົງມົນຫັ້ນນະ ມີລູກດອກສັດຫັ້ນນະ.
ເອີ ມື້ອື່ນມາຫຼິ້ນນຳເຮົາເລີຍເດີ.
ໂດຍ ເອົາມາແຕ່ໃສໝາກໝີ່ນະ?
ໄອ້ໂດເອົາມາ.
ມາກິນແດ່ຈັກຄຳ.
ເຮົາຊິບອກ ເຮົາຊິໃຫ້ໄອ້ໂດເອົາແຈເຮືອນທາງມາຂາຍແລ້ວ ຊິເອົາອັນນີ້ມາຫຼິ້ນກັບໄອ້ອີຕໍ່.
ເອົາຫຍັງ?
ດອກ.
<laughs> ຢ່າຊິອາຍແຮງເລີຍລູກ.
ຢ່າມັນມີໝົດ.
ເອົາຊ່ຳນີ້ເດີພີ່ນ້ອງ ມາສົ່ງອາເຕ້ກ່ອນ.